ร้อยสามสิบ
ได้ก็
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาทจักตัวครับพี่
ไปเป็นขีดค่ะ ไปเป็นขีด
ขายเป็นฉีด
อ๋อ
สดสดๆเลยค่ะนี่
จักรจันทร์เบิ่ง
อืม
เบิ่งดูเบิ่งกำลัง
นี่เบิ้งข้างล่างมันนี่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 
เบิ้งเบิ้ง พี่พี่มาดูภาพยนตร์
ขายเป็นถุงเลย โอ้หนังหนังนี่นะ
ฮะโทษนะคะ
อันนี้จักจันครับจักรจันโอ้ยครับ
นี่นี่
แดงเอา
อ่ามาแล้วมาแล้ว
แล้วครับ
มาเด้อพี่น้องเมื่อนี่ช่องสแต็กตะล่อนทั่ว
ไข่หมูแดงคือเก่าครับไข่หมูแดงคือเก่า
มัน เออ มันต้องมาหอดหมอง มันจังสิมาถึง
ป๊าด
เออ กินอยู่ตลาดมันบ่แซ่บ
เออมันรู้แสบเกลือเข้าแง่เองครับ
เขาต้องมาแง เออ
ไปเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
พ่อขี่กับป้อมไม่เจ้าขี่กับป้อมเมื่อเนี่ยมันตาดีแท้โอ้โอ้พุ่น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 
เออนั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่นเบิ้งเบิ้งเบิ้งขอยเห็นห้างแล้ว
นั่นนั่นแหละเดี๋ยวไปเอาเหยียบเอาเหยียบไป
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ด้านด้านอันนี้เอ้ย
ขึ้นไปครับ มาเบิงมาเบิงสู้เบิงห้างมันก่อนมาเบิงห้างมันก่อน
นี่เบิ้ง เอาจะ ตีนจะเหยียบไปตีนไว้ จะเหยียบไปตีนนั้นไว้อาชีพเก่าข่อยด้วยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออผุนผุนเห็นบ่นั่นห้างมันเออ นั่นเอา
จับสูงสูงเห็นสูง
เอา อย่าเฝ้าเด้ออย่าเฝ้าเด้อ เอา เอา
เห็นห้างบ่ครับพุ่นไปซุ่มเบิงเดี๋ยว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 เอาใค้รใครรถ
เออ เออ โอ เฮีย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาค่อยๆทำค่อยๆทำเออ เออ เออ คือคือคือโอ้โอ้เฮียเฮียเฮียตกตกตกนั่นนั่นของแท้ของแท้
อุ้ยหลายตัวนี่
โอ้หลายหลายผุนเห็นบ่เห็นบ่
แม่วันนี้แม่วันนี้
แม่มันนี่โอ้ ขู่ขบขบโอ้โอ้โอ้ขู่ขบขบ
หูยาวๆลง เอาหยอเข้าไปไหมหยอเข้าไปไหมเออ
โอ้โอ้โอ้เอาอีกเอาอีกเออเออโอ้โอ้ โอ้เฮียเฮียโอ้โอ้โอ้เฮีย
โอ้ เฮียเฮียหยอเข้าไปใกล้ๆซุกเข้าไปใกล้ๆซุกเข้าไปทั้งๆซุกยัดเข้าไปใกล้ๆยัดเข้าไปใต้ๆเออเออเออนั่นละ
โอ้โอ้โอ้ค่อยๆใกล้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 โอ้เฮีย ลุกไปอีกเออเออ โอ้สองห้างนี่เต็มตาพอดี เออเออเออโอ้คือคือคือ
เออโอ้
โอ้หนักตัวได้หลายได้หลาย
เออ
เดี๋ยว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 ดันกลับมาดันกลับมาดันกลับมากลับมาโอ้
โอ้
โอ้โอ้โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มามาเอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดูเอ้ยโอ้โอ้โอ้
โอ้พุ่นน่ะพะเยาพะเยาพุ่น
เบิ่งดูเบิ่งดู ปาด
โตเป้ง
ปาด
โตเป้งมันอันเออ
มึงว่ามีแต่ใครตรงๆไหมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม
โตเป่งมันผุ่นเบิ้งโตแดงๆมันน้ำพื้นด้วยนั่นเบิ้งน้ำพื้นด้วยนั่น
โอ้โอ้โอ้ ปาด
ของแท้
ของแท้เลยว่ะ
นั่นละนั่นเด้เทิงผุ่นไปอีกนั่นเห็นว่าใบมันบางเออห้างนั่นเทิง
ไงเลยครับนี่ครับ เห็นบอกห้ามมันแง่นึงนะครับ
นั่นละ
ไข่มดแดง
เออนั่นละนั่นละเออ เข้าถึกแล้ว เออ เอาเอาไม้ซอก
เบิ่งคนแง่ครับปาดระวังรถเอาไปกินด้วยล่ะเขาไปอีกหน่อยเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวรถเอาไปกินก่อน
เอ้ยแตกแตกเฮียโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณอะ
ปาด
แม่นเขาขบขบลงเขาเขาเขา
เขาเขาเขา
แม่มันเนี่ยเออเออแตกขบขบลงเอาเอาอีกนิดนึง เออคือไว้คือคือได้อาชีพใหม่แล้ว
เอ้ย นั่นแหละนั่นแหละ เออว่ามันสั่นดีเว้ย
เห็นบ่ค่ะนี่วิธีการ แย่ไข่มดแดงที่แท้จริง อันนี้เอาใหม่บ่อยู่ใหม่มันใหญ่ใหม่มันยาวพอ
ผู้นำทำได้ทุกอย่างเขาว่า
เออ เอาเบิ่งเด้อบัดนี้แม่นโอ้เจ้ายั่วสิเบิดห้างอีหลีวะ
ปาด
มีเป่งหรือมี
โป๊ดคือหลายใช่ปะรอบนี้คือหลายใช่ปะ
โอ้มีเป่งเออ โอ้มีแม่เป่งได้แต่เป่งเอาพอพอพอไข่เดี๋ยวโตโตฮะ
เอ้ยคักคัก
เออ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 คักคักวางรวยรวย
เออเออ
รวยรวยมาระวังรถเด้อเคอรี่เคอรี่
ปล่อย
ระวังเคอรี่เอาไปกินนะครับ ข้างหลังอ่ะนะ
เอาเคอรี่เอาดากมากินเด้อเออสุดอะ
แง่ไข่มดแดงข้างถนน
ตัวแตกโผบๆเลย
อุยานตาเคอรี่เอาไปกินก่อนนั่นแหละตอนนี้มาเขามาก่อน
เออมอไซค์มอไซค์พี่น้องเอ้ยกินอาหารสั้นสูง เบิ่งในทั้งหมดแดงกัดพุ่นน่ะอื้อทั้งหมดแดงกัดเที่ยสิได้กิน
โค้ชโค้ชบิวตี้มันนี่เป็นแง่ไข่มดแดงครับโค้ชเจแปน
หากินยาก อืม
ไม่สาวไม่เดียวนี่ครับ หามสอง
น้ำสอง
เพราะว่ามันเง่าครับเง่าครับ เพราะว่าอยู่ปลายยอดต้นไม้ครับมื่อนี้ได้ไข่มดแดงหลายครับ
ไอ้หมแดงหลายเต็มกระตาเลย
โอ้ยกัดหูอีกโอ้ย
มา
โอ้
มามาเห็นงานมาเห็นงานหรือมาแง่ไข่มดแดง
เออเนี่ยครับฝีมือหลังจากแง่มาแล้วครับ เบิ่งเนี่ยเออ
อืมอืมไม่เป่งไม่เป่ง
สะออนเนาะ
แม่เป้งก็มีไข่
โตก็มี
จะหน่วยตรงๆ
ตัวที่อืม
ไข่ฝา
หน่วย เบิงซิมเบิงหน่วยนี่ดูซิม
กินมึงดู สดๆจากห้างครับเนี่ย
ซิมหน่วยนี่เบิ่งดูมันมันหวานบ่
เออเออ อืม
นี่ค่ะ กินตำไข่เลย
ครับ
ใครใครโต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 แซ่บ
อื มคนละสมี จัดไปจัดไปมึงมาหอยจิ้มเลย
ถ้าสิกินมดสมน้ำ
เออเนี่ยมันพอดีอะ
อืมอืมผุนผุนมันมันแดงไตกินโลดอืมไตก็กินโลดไข่ตัว
อืมกัดปากกู อืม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 
อี อ่ะถือไว้ถือไว้
สุดยอดป่ะ
ถือไว้
อืมแบบที่ไหน
ถือไว้ว่าสั่นอาหารเสริมสูง
ตอนนี้
มันกัด
มีหอดพักกระโดนครับนี่ครับ เนี่ยพักกระโดนปาดนี่ครับพักกระโดนนี่ เอาไปกินกับหยังนะครับพักกระโดนนี่เอาไปกินกับ
จะไปกินกับไข่มดแดง
ไข่มดแดงกับแม่เป้งมันจะหยอดงามไหมนี่คนละสมีมันบนเห็นป่ะนี่
เดี๋ยวมดกัด
ที่มันบนเป็นยอดเห็นป่ะนี่ไปเบิ่งตัวใหญ่มันเบิ่งเนี่ยครับพักกระโดนน้ำครับ แต่ว่าบ่ได้อยู่ในน้ำเนี่ยอยู่ทั้งโคก
มันกระโดนโคกอันนี้
อันนี้พวกโดนโคกปะเอาว่าพวกโดนน้ำมันปะ
อยากได้จักต้น
นี่แหละครับป๊าดนี่นะครับ
ไม่จะไปกินกับลาบ
ผักกระโดนกินหยังกระแซบ
แต่ว่าแพงนะครับคันว่าเขาไปซื้อต้นบักพักกระโดนเนี่ยขายต้นใหม่เนี่ย
เมื่อกินกับลาบมันแซ่บ
นี่ครับพักกระโดนเนี่ยเขาก็จะเอาไปกินกับแม่เป้งกันแหละนั่นนะครับเห็นบ่ได้บักหลายเลย
สวยงามมากแม่โอ้โอ้หมดกัด
ไป เอามาลองมึงบัดนี่
มดแดง มดแดงกัดกินไปแล้วเป็นหยัง
เออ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 
พี่น้องป้องไปเอ้ยไปแย่ไข่มดแดงแย่บ่แย่ซื่อๆได้บักม่วงพร้อม
เอ้ยผมมองหน่อย
บักม่วงน้อย กินแล้วแล้วเนี่ยหมื่นแรงสีผ้าไปยางตลาด
เก็บมาลาด
เขมราชไข่มดแดงเพิ่นวันหลายคักมาจากฝั่งลาวเฮาสิบปากว่าบ่ทอตาเห็น
ต้องไปเบิ่งกับตา
สิบตาเห็นบ่ซ้ำมือค้ำ
เออ
สิบมือค้ำบ่ซ้ำมือหยำหยำหยำ
เออ เมื่อยำมาทำยุบกินเอง
ยุบกินเอง
เออ
เฮาสิไปยุบ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ
อืมน้ำลายแตก
เอ้
้ยนี่แหละครับ
ยเอาเอากินให้เบิ่งกินเบิ่ง
กินแบบไปกินบ่แซ่บคือเจ้าหรอก
อืมเบิ่งเบิ่งโอ้ยน้ำลายแตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจวดจ้าดจวดจ้าดอืมบุญนะ
เดี๋ยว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  เออเป็น
เป็นตอนเป็นตุ่มเป็นตอนอืม
บ่บ่กินดอกปลาแดก
น้ำตาลไม่มี
เอา
โอ้ยน้ำลายแตกมัน
สมเค็มมันบ่
จวดจ้าดจวดจ้าดอื
อืม
อืม
น้ำตาลน้ำตาลหนู
ม
ปาดปลาแดกมาหอมแท้
ปลาแดกหน่อย
อ่า
ปลาแดกหน่อยต่างหาก
เฮ้ย
อ่าพี่น้องเอ้ยน้ำลายแตก
ส้ม
อ่าจบโอ้ย
ต้องย้ำกินบักม่วงน้อยของแท้ต้องเฮ็ดจังซี่
อ้าสวยแม่ง
ต้องเฮ็ดจังซี่
โอ้ย
เดี๋ยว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 อย่าฝ้าวอย่าฝ้าวพาดก่อน
อะไรจดจัดจดจัด
เสือลายพาดก่อน
ต้องใส่ปลาแดก
อืม
ต้องใส่น้ำตาลอย่างน้อยบักม่วงอันนี้
อืม
อ่า
เสือลายพาดก่อน เอาคำยังไง
ปาด
เพราะว่าบักม่วงอันนี้ต้องใส่น้ำตาลอย่างน้อย
คำเดียว
คำเดียว
อยู่เลย อืม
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 ปลาแดกเพิ่นหอมหอม
แซ่บ
อืม
แต่ว่าบักม่วงมันสมแห้งไหม
บักม่วงหน่อยจังสิล่ะ
ปาด
โอ้ยขึ้นฮอดบักออบเด้บัด
อืม เบิ่งแน่พี่น้อง สาวสาวคนโก
มีหอดตอน
พุ่งโลโลขี้โผใหญ่
สาวอุบลคนโก
เออ
ป้าไปแดงเนาะ
กิน เอ้ยใหญ่บ่ใหญ่แต่หนานมน้องก็ใหญ่น้ำ
เอ้ย แม่นบ่เนาะ
เฮ้ย
อืมเอาปิดไว้เจ้ากิน
อ่ะไข่มดแดงครับวันนี้ลงถ้วยเรียบร้อย ลงถ้วยแล้วครับ แกงใส่ปลาคอใหญ่แม่นต้นปลาบ่นี่นี่ต้นปลา
เดี๋ยวเด้อซูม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 ถ้วยกันซูมเอาตอน
นี่ต้นปลา
ตอน
อุ้ย
คนอยาก
เดี๋ยวเด้อ
ไข่มดแดง
นั่ง
ซูมถ้วย
ห่วงมากแต่หมู่บ้าน
แกงไข่ใส่ไข่ แกง แกงปลาใส่ไข่มดแดงเนี่ยครับสุดยอดเลย
อืม อื้อหือเบิ่งเด้อค่ะใส่ผักหวานใส่เห็ดกระด้างพร้อม
ใส่ผักหวาน
อืม
อืม
ได้กินบักม่วงหน่อย
อันนั้นแจ่วปลาแหลก
อืม
หากินยาก
มีทั้งบักม่วงหน่อย มีทั้งไอ้ไข่มดแดงใส่ต้มปลา นี่แหละครับมันแน่
ของหากินยาก
สม สมกับอันเมื่อวานนั่งแนมมาน้ำทางแล้ว
ของหากินยากเด้อนี่เด้อบักม่วงน้อย
จ้ะไปแต่มีมาอยู่นี่
อ่าน
บักม่วงน้อยกับต้นปลาแดก
อ่านกินอ่านกินตลอดทางเด้อค่ะ
อ่านกินตลอดทางมื้อนี้เลยได้กินตลอดสมใจใส่ตอนพร้อมผัก
อือหื อ อือ
แต่คนมีบุญเว
เอ้ย
หือ้
ย
ปาด
พูดนะ
ไปใส่ก็ได้กิน
ใส่ก็ได้กิน
ความใหญ่ๆ
ทำไมคิดอะไรได้อย่างนั้นเนอะอุ้ย
อะเมีย
อืมเดี๋ยวเด้อ
เนาะ อุ้ยน้ำลายแตกน้ำมูว่ะ
เดี๋ยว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  อ
เออ
เอื้ย
มเดี๋ยวเด้อซุ้มหนาซุ้มหนาเดี๋ยวเด้อ อ่ะ
อืม
อืม
อืม อื
อื
ม
ม
อืม บอกบอก
เบิ่งดูเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนพี่พี่พี่คำยังไงพี่
ฟังแล้ว
บอกอาการบอกอาการหลังจาก
ในรอบหลายสิบปีไม่ได้กินบักม่วงน้อยแบบนี้
อืม
ตอนนี้
มันเป็นจังไดค่ะรสชาติ
กินยากเป็นมักม่วงมักม่วงที่หากินยาก
ตอนนี้สแต็กแล้ว
อืม
ตอนนี้ได้สแต็กแล้ว
อืม
แซ่บสมก็แซ่บ
ไก่
อ่า อันนี้ไข่ตรงตรง
หึ
ไก่ตรงๆ
มีอย่างมาขายอีกเนาะบัด
อืมอีหยังล่ะ
ๆอืมเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาชิมคำนี้ค่ะ
ขายหยังก็ซื้อรถ
ผักหวานเห็ดกระด้างปลาไข่มดแดง
อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
สี่สหาย
อืม
เป็นคนมีบุญ
อืม
อยากกินหยังก็ได้กินนานเพิ่นมาขายปลาอีก
ปลาหยัง
เอาเอาคำนี้ให้แล้วกัน
ปลาหยังค่ะ
อื
อืม
ปลาโขง
ม
ไม่ต้องทอค่ะ
อืมปลาอีหยัง
อืม
ดีค่ะพบกันอีกแล้วพบกันอีกแล้ว
ค่ะมื้อนี้เด้อค่ะ อ่า มื้อนี้เด้อค่ะ สแต็กตะล่อนทั่วค่ะ เข้ามาไกลค่ะ มองทางผุนเลยค่ะ ริมโขงค่ะ
อืม
อำเภอเขมราฐเนาะค่ะเมื่อนี้พี่น้องป้องไปหลายคนยังบ่เคยเห็นค่ะ มาเบิงค่ะ ไข่แมงแคง
แมงเค็ง
ไข่มันแข้งปะ
เคยได้ยินบ่เจ้าแมงแคง
ไปฮะ
บ่แม่นตรงเด็กแข้งมาก
โอ้แต่แข้งแต่แข้ง
นี่ ไข่คุณนาย
อืมอืมนี่ว่าเนถาดนี่ก็
ไข่คุณนายเพราะว่าหยัง
นี่ล่ะในถาด
แมนบ่ครับ
แมน
กับแมน
ในถาดนี่ก็แมน
อันนี้คือไข่แมงแข้งนะครับ
อันจักรยานมาแต่งตัวกันจักรจัน
เออ อันนี้แมงแข้งแมงแข้งหน่อยเห็นบ่ค่ะไข่
จักรจันจักรจันถุงจักบาทค่ะเนี่ย
ไข่มันหรือโตมันนี่พี่
โต
โตแมงแข้ง
ในตัวแมงแข้งนะครับ
เออ
อืม
โอ้บ้านพญเอ็น
อันเอาไปเฮ็ดหยังกินค่ะขัวเดี๋ยวแต่ผู้มัก
อันนี้ร้อยสามสิบ
ครัวแซ่บมันนี่นี่นี่บิวตี้
ฮะ อันนี้จักรจันทร์
อันนี้จักรจันทร์
หูจักรจันทร์ไง
จักรจันทร์ค่ะจักรจันทร์
จักรจันทร์โอ้
ร้อยสามสิบ
โอ้ยคือหอดพญเอ๋
ได้ก็
กินบ่เป็น
ร้อยสามสิบบาท
บ้านแฟน
ร้อยสามสิบบาท
อืม
จักตัวครับพี่
ขายเป็นขีดขายเป็นขีด
ขายเป็นฉีด
อ๋อ
สดสดๆเลยค่ะนี่
มื้อนี้
จักรจันทร์เบิ่ง
อืม
เบิ่งดูเบิ่งกำลัง
นี่เบิ้งข้างล่างมันนี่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 
เบิ่งเบิ่ง พี่พี่มาดูภาพยนตร์
ขายไปถุงเลย โอ้หนังหนังเดี๋ยวนะ
ฮะโทษนะคะ
อันนี้จักจันครับจักรจันโอ้ยครับ
นี่นี่อันนี้ค่ะ ภาพยนตร์
ไม่หยังเกาะภาพยนตร์
ภาพยนตร์
โอ้ย
หรือว่าอีหยังก็หนัง
เออหนัง
อันภาพยนตร์นี่มาได้จักบาทค่ะ
เนี่ยผู้ใดต้องการ
นี่ภาพยนตร์นี่มาละเจ็ดสิบหนังงัวหรือหนังควายค่ะ
เออ
ควาย
ควาย
หนังควาย
อันนี้คือหนังควาย
เออว่ะ
ฮะ
น้ำมะพร้าวที่ว่าโด่งดังแต่ยังมีขาย
นี่นี่
เออน้ำมะพร้าวก็มีขายได้นี่อ่ะ
เอ้ยไข่บดแดงเลย
สามมา
โอ้ยเขียดเขียดไหม
ไอ้พะเยว่าเออมัน
นี่นี่จ้ะอันนี้
น้องนางทางขา
อันนี้น้องนางทางขาแต่ว่าอันนี้ไหวน้ำสวยงามด้วยนี่ อันนี้มาแบบฟรีสไตล์
คืออะไรไข่บดแดง
อืม
อืม
เจ้ามาแดงกัน
มีอีหยังอีกเนี่ย
เจ้ามาแดงนี่ขายยังไงเนาะ
กองละร้อย
โอ้ยบางแม่สดๆเลยคุณนะ
สดๆเลยเอาไปก้อยเจ้าเฮา
ไตยุบยับยุบยับอยู่
ลองชิมดูหน่อย
เอาไปส่ง
อันนี้อีหยังนี่
แห้วอันนั้นสมห้วัง
โอ อันนี้สมหวังสมหวัง
ไก่บดแดง
อืมอืมพี่สมหวัง
เนี่ยสมบังแห้ว
อืม
อย่าเถอะ
อืมว่าว่าอันนี้บ่กินบ่จับอันนี้บ่
ขอร้อง
ฮะ
จับ
สมหวังได้นี่ มันเขาน้องเขาเปลี่ยนชื่อใหม่แล้ว
ขอหลอดได้แม่มีหลอดบ่
เบิ่งขอเบิ่งไอ้ถุงใหญ่ๆนั่นน่ะพี่
อ๋อเห็นแล้ว
ยกถุงใหญ่ๆมาให้ผมเบิ่งแน่นั่น
เพิ่นสิเพิ่นทายรายการนะเพิ่นสิโปรโมทตลาดให้ค่ะ
จ้า
เห็นบ่ครับจักรจันทร์ครับ
ได้ยินเสียงบ่เอาฟังฟังเสียง
ได้นี่ประมาณจักตัวครับ
นับไม่ถ้วน
เอออยู่สุดยอดครับนี่คืออาหารสุดยอดคือกัน
เดี๋ยวใครทำรายการนะ
ของอีสานนะครับ ตอนนี้อยู่เขมราฐเนาะ
แม่น
อยู่เขมราฐครับติดกับริมโขงเลยนะครับ
เพิ่นว่าน้ำมะพร้าวดี
สุดยอด
น้ำมะพร้าวดีแต่กินคือกัน
เอาไปลาบเอาไปลาบ ไข่มดแดงครับ ไข่ตรงๆหน่วยใหญ่ๆเออเขาบอกว่าห้ามกินเกินวันละสามฟอง
แตกค่ะสแต็กตะล่อนทั่วค่ะ
แตก
ตะล่อนทั่ว
เนี่ย
สแต็กทุกอย่างอยู่นี่
ตลอนทัวร์ค่ะ
สแต็กทุกอย่าง
ก็แตกทุกอย่าง
สแต็กทุกอย่าง
อืม
หลายหลายแห้งค่ะเพิ่นเอาผักใส่ที่เพิ่นใส่อันนี้มาเพิ่นมาจากฝั่งลาวค่ะเพิ่นก็เอามาอยู่นี่เนาะมาล้างแล้วเพิ่นก็สิมาส่งเออแม่ค่ะปฏิโทหลายแห้งค่ะ
โลละสามร้อย
เป็นตาสะออนเป็นตาออนซ่อน
เป็นสัตว์อ่อนมันลงเอาลงมา
อันนี้ เออคุณน่ะในกระสอบน่ะแม่นเบิดพี่คุณน่ะฮะนี่ตาลค่ะ บักตาลสดสดๆมาจากต้นนี่เพิ่นของกระเฉาะเลยเบิงค่ะเบิงสีเบิงสันเนาะ
อืม การทุ่งจังไหน
เออ
สามสิบจ้ะแม่
เนี่ยถุงละสามสิบเนาะอันนี้ก็
ข้าวโพดน้อย
ข้าวโพดน้อยเนาะค่ะถุงละยี่สิบบาทพายเซ่
อืม อันนี้ลูกตาลละสองถุงว่ะ
โฆษณาขนมแซ่บ
เออ
สองถุง
ให้ในเด้อค่ะ
จ้ะอีหยังก็ค่ะ
หมกแกงเผือกค่ะขนมบัวใส่แป้งเด้อค่ะเด้อกะทิสดค่ะกล่องละเก้าสามกล่องหาสิบค่ะ
อืม นี่นี่
อันนี้จะเป็นน้ำตาลโตนดแท้
แป้งแม่
อันนี้น้ำตาลตะโนดแท้ นี่บ่แม่นน้ำอ้อยได้นี่
น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจากต้นตาล
น้ำตาลตะโนด น้ำตาลจากต้นตาลถุงจักบาท
โลหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้แค่สิบห้าบาทครึ่งโล
อืมเชิงโล
อันนี้ห้าสิบ
เนาะค่ะ นี่แหละค่ะกะอยู่ตลาดเนาะค่ะ
สามสิบ
ตลาดเขมราฐค่ะเลียบริมโขงเนาะค่ะสิมีอาหารแบบบ้านๆค่ะ ส่งมาจากฝั่งลาวนำทางฝั่งไทยนำเนาะค่ะ อยากมานะคะ มาเบิงได้เลย เชิญชวนพี่น้องเฮาค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลๆละแวกใกล้เคียงหรือว่าอยากมาสัมผัสเนาะค่ะ กับสแต็กตะล่อนทั่วมาเบิงได้เลยว่าแนวกินที่เฮาบ่เคยกิน หรือเฮาบ่เคยเห็นมาสัมผัสได้อยู่ตลาดนี่ค่ะ
หัวมิงแพง กระป้อมว่าซั่นบ่
สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นเฮาสิมาเห็นแล้วกะ มาลองซิมเบิงค่ะ สดสดๆใหม่ๆแซ่บๆค่ะ พี่น้องป้องปลายอยู่ไสกะสร้างมาได้ค่ะ
เสกตัวสวัสดีค่ะนี่
เขมราฐนะคะ ริมโขงค่ะ แล้วเจอกันค่ะ
เออ